ค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมารีวิวกินกุ้ง อันนี้กุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก ปกติจะกินที่เอ่อว่ากินที่อร่อยนะจะกินที่อยุธยา มันย่างมามันจะอร่อยมากนี่ตัวเท่ากับหน้านะ มาแกะดูนะคะ ต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่คือช่วงหัวมัน กุ้งแม่น้ำนี่ต้องกินความอร่อยนี่มันอยู่ที่หัวนะ ถ้าคนกินกุ้งจริงๆจะชอบจะจะจะเบื่อกับเนื้อกุ้ง แต่จะชอบหัว พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินหัว กินที่อยุธยานะครัวต้นน้ำนะไม่ผิดหวัง ความมันของหัวอะดูอุ้ยตัวใหญ่มาก อันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะเอออืม
หนังทะลักเห็นไหมผมบอกว่าหนังทะลัก
หนังทะลักคือใช้มืออย่างเดียวไม่ได้เพราะมันร้อนมาก ตอนนี้อยู่ร้านที่วัฒนาฟิชชิ่งพาร์คไรแกงระยองนะฮะใกล้ๆกับสุนทรภู่ดูดูความร้อนของมัน ดูความร้อนของมัน ดูความร้อนของมันนะคะ อ่ะเราจะชิมกินร้อนๆนี่แหละกินน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เดี๋ยวที่เดินมาไปเลย
อืม
ไม่ใช่
แซ่บ
ยังไม่หมดนะ แต่ก็ลืมนะ เดี๋ยวไปไปเลยเธอแล้วก็ขึ้นมา
อืม
ไอ้นี่มันกินได้ด้วยเหรอนั่นอ่ะ
อะไรอ่ะหัวกุ้งเหรอ
กล้ามกินได้เนื้อ
ทำได้
ถ้าเล็กๆมันจะกินไม่ได้แต่ใหญ่ๆมันเหมือนกล้ามปูอะพี่บอย
อืม
เนี่ย
อ๋อ
เออ ดูเนื้อมัน อืม
เหมือนปูไอ้หน้าปูอลาสก้า
อืม
ดูนี่จะลาบปลาหนู
ทำไมอ่ะ
เนื้อกุ้งค่ะเนื้อกุ้ง กุ้งตัวใหญ่
เอาอะไรอีกป่ะลูกไม่ตักให้
อืม
นั่งดีๆนั่งดีๆไม่หาย เอาปลาอีกไหม
อืม